จำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่สวนทางกันกับคุณภาพชีวิตในยามชรารัฐบาลก็ดีเอกชนก็ดีเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัยมีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุติดตามจากรายงานชิ้นนี้นะครับ วันนี้นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับการดูแลผู้สูงอายุและมีมาตรการเพื่อดูแลผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกรมธนารักษ์ประกาศร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีสร้างคอมเพล็กซ์ซีเนียร์จัดสถานที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์รวมเดียวกันแบ่งแยกผู้สูงอายุเป็นกลุ่มตั้งแต่ที่ดูแลตัวเองได้ไปจนถึงผู้ป่วยติดเตียงจากนั้นก็ขยายความร่วมมือกับโรงพยาบาลวชิระที่ประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งที่เชียงใหม่ด้วย ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็จับมือกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สร้างที่พักอาศัยให้กับผู้สูงอายุและข้าราชการของกระทรวงโดยให้สินเชื่อกับรายย่อยวงเงินไม่เกิน1 ล้านบาทและยังมีโครงการดูแลผู้สูงอายุที่บางละมุงชลบุรีและโครงการบ้านบางแคอีกด้วย ส่วนเอกชนเองก็เริ่มปรับธุรกิจรองรับกับแนวโน้มของจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของบ้านและที่อยู่อาศัยครับ ในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบ้านที่อยู่อาศัยที่มีฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับผู้สูงอายุก็ถูกคิดถึงว่าเอ๊ะแบบไหนถึงจะเหมาะกับผู้สูงอายุคิดเองอาจจะยากนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีนัดกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์จะมาคุยเรื่องนี้กันครับ คุณอิสระบุญยังจากการดา Property บอกกับเราว่าแนวโน้มของบ้านที่มีฟังก์ชันการใช้งานเพื่อผู้สูงอายุจะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับและถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดิมเป็นบ้านเก่าก็ปรับแต่งได้ให้เหมาะกับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ หลักการเบื้องต้นก็คือห้องนอนจะต้องอยู่ด้านล่างครับอยู่ชั้นล่างเลยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและอำนวยความปลอดภัยไปพร้อมๆกันยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์ในห้องน้ำซึ่งก็จะให้ทั้งความสะดวกและก็ให้ทั้งความปลอดภัยด้วย หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เตือนภัยที่สามารถส่งสัญญาณดังไปทั่วบ้านและก็ส่งไปถึงสมาร์ทโฟนของลูกหลานที่อยู่นอกบ้านได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องราคาหรืออุปกรณ์ต่างๆในบ้านที่ทำไว้เพื่อผู้สูงอายุยืนยันว่าไม่ได้แพงมากเหมือนที่หลายๆคนคิดรวมถึงมีแง่คิดที่น่าสนใจด้วยครับ
แต่ปรากฏว่าพอเป็นบ้านที่บอกว่าโอ้ต้องมีฟังก์ชันสำหรับห้องนอนผู้สูงอายุแล้ว จะเห็นว่าที่จอดรถอันเนี้ยเหมือนแยกต่างหาก ฟังก์ชันข้างล่างเนี่ยที่อาจจะเคยเป็นที่จอดรถอยู่กลายเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ สำหรับผู้สูงอายุอยู่ได้ละเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมตรงนี้ ถามว่าแพงขึ้นมากไหมตารางเมตรหนึ่ง หลักพันละหลักไม่ถึงหมื่นต่อตารางเมตรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
สังคมไทยที่เปลี่ยนเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคือแนวโน้มที่เกิดขึ้นแล้วและมีแต่จะขยายวงออกไปเรื่อยๆครับดังนั้นการเตรียมความพร้อมทั้งสภาพร่างกายจิตใจและความเป็นอยู่จึงเป็นสิ่งที่ต้องเริ่มคิดตั้งแต่วันนี้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนครับโสพล ณ วรัตนาพงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน